หาซื้อทุเรียนนะคะ เป็นทุเรียนของเจดาผลไม้ซิ่งนะคะ ทุกคน เยอะแยะมากมายเลยโอ้โห หอมมาก กองเป็นภูเขาเล่ากาเลย อันนี้เกรด อันนี้129นะคะ ทุกคน นี่เลยค่ะ ทุเรียนหมอนทองนะคะ ดิบ 1-2 วันนะคะ ตรงนี้ดิบ 1-2 วัน เยอะมาก อันนั้น129นั่นก็หมอนทองเหมือนกัน เยอะมากเลย เขาก็ผ่าให้ด้วยนะ ตรงนี้จะมืดนิดนึง ตอนนี้คนคึกคักกันมากเลยนะคะ เลือกไม่ถูกเลยนะ ลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆ กองเท่าภูเขาแล้วค่ะ <laughs> เลือกไม่ถูกเลยอย่างเงี้ย <laughs> เลือกไม่ถูกเลย ลูกใหญ่มาก ดูนะคะทุกคน คนเยอะมากเลย น้ำหมูไปไหนเนี่ย ดูไหม
ได้เลยจ้า
ใครเอาสุก
ใช่ป่ะ
กินครับกำลังกินครับ
ลูกป่ะ
ครับ
มีล้มใส่หนามทุเรียน
กรอบหน่อย กรอบนอกนุ่มใน
นุ่มไหน
ใครเอาไหมครับกรอบนอกนุ่มใน
มาเอาหน่อยนุ่มในอ่ะ เราจะประกอบไรวะ ไม่กรอบเยอะใช่ไหม นุ่มอยู่นะ
มืดเลยค่ะตรงนี้ มืดมืดเลยนะคะทุกคน มืดออกมาสว่างสว่าง แสงไม่มีเลย ไปเจอแสงไม่มี เกิดแสงสว่าง สวัสดีค่ะทุกคนหมอนทองนะคะ VIP สินค้าราคาโปรโมชั่นนะคะ ของเจดาผลไม้นะคะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่บิ๊กซีหล่มสักค่ะ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เยอะมากเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็ต่อแถวกันซื้อเลยนะคะ เลือกตามใจชอบเลยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็ปอกนะคะ ก็ได้กิโลแล้วก็จะปอก อันนั้นสุก
อยากเอากรอบนอกนุ่มใน ไม่อยากเอาแบบนี้
กรอบนอกนุ่มในเหรอคะ ดูอีก
กำลังกินได้ไหมพี่
บางแกไหมกรอบนอก
นอกหายาก
ส่วนมากเป็นกำลังกิน
กำลังกินคือแบบจะออกเลย
เออ
เอาลูกใหญ่ไหม
ตอนนี้เขากำลังเคาะกันอยู่นะคะ
เนี่ยลูกใหญ่เหรอ กินได้ไหม
เป็นกำลังกินได้ไหมไม่เละ
ไม่เละเหรอคะ เออ ไม่เละนะ
ไม่เละ
โอเค เดี๋ยวต้องมาชั่งกิโลก่อน
ไหนลูกสาว
ดูเฉยๆ
ฮะ
ดูเฉยๆเราก็ไปชั่งตรงนู้นอีกเราชั่งกะเราเฉยๆเนี่ยเราชั่งกะเราเฉยๆว่า
อ๋อเหรอชั่งตรงไหน อ๋ออ๋ออ๋อเอาลองสิลองไปชั่งอ่ะ ลองชั่ง เท่าไหร่กี่กิโลอะลูก
อันนี้กรอบนอกนุ่มใน
ไปกี่ขีดอะ
น้องน้อง
9 โล
5 โล
9 โล
เก้ากว่า
9 โลครับ
โอตะกร้าโลนึง
9 โลแล้วมัน5 โล
ตะกร้าโลนึง
4 โล
เป็น4 โลใช่ไหม แค่นั้นก็พอแล้วนะ แล้วก็เอาไปชั่งตรงนี้ใช่ไหม
เอาใครกินนิ่มไหมจ๊ะ
แล้วก็เขาผ่าให้
ใครทานนิ่มไหม
เยอะมากเลยนะคะทุกคน วันนี้คนเยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้ ต้องต่อแถวกันเลยนะคะ ทุเรียนเจดานะคะ หมอนทองค่ะ สินค้าราคาโปรโมชั่นค่ะทุกคน 129 139นะคะ แต่ตรงนี้ราคาเท่าไหร่นะ
ตักเหลือเพิ่มเลยนะ
อุ้มจ๋าตรงนี้ราคาเท่าไหร่นะเนี่ย
139
เหรอ139
เหมือนเขาจะลดเหลือ129หรือเปล่าเพราะว่ามันกำลัง
อ๋อ
พี่เอาเหรอ
มันนุ่มไป
ผมหาคนเอามาแล้ว
แค่มันไม่ได้ไปแบบนิ่มไปเลย
เอาใครเอานิ่มครับโลละ100ปล่อยให้เลยเนี่ย ใครทานนิ่มจ๊ะ เนื้อสวยๆเลยจ้ะ
เละละ
ได้เยอะเลยจ้ะอย่าเพิ่งอย่าเละ เนี่ยไม่เละบอกว่าให้ปิดก่อนเดี๋ยวเละ
เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่โลละ 100จ้ะ
ปิดก่อน ปิดก่อนเลย
เนี่ยครับ
มีนะ
พี่
มีแต่กำลังกินนะ
ดูหน่อยดูหน่อยพี่ดูหน่อย
เดี๋ยวจ้ะ
เห็นเลยมานี่หน่อยมา
อันนี้ผมเอาเองเขาทุบแล้วจ้ะทุบขายแล้วจ้ะขายแล้วจ้ะ
ขายแล้ว
ไม่ได้เดี๋ยวแย่งกันกินเละพอดี
ตอนนี้แย่งกันแล้วนะคะทุกคน แย่งกัน
50 บาทจ้ะ
ครับ
ลูกไม่ใหญ่
ไม่เล็กครับ
เอาวางไว้แล้วที่ช่างทำไมเอามาก่อน
นี่เอาเลย ได้นะพี่
ไม่มีจ้ะ
เดี๋ยวน้องหมูวางไว้นี่เลยก็ได้ลูก
น้อยๆก็ 2 โลครับ
หนักเอาวางไว้นี่เลย
ผมกำลังทานนะ
แยกราคาไหมคะ
ได้เลย
มันไปถึงก็ลูกแล้วอะค่ะ
โอเค
โอเค 6 โล 6
อันนี้จะดูเนื้อเลย
792ค่ะ
รู้ให้
ไม่จะส่งไปต่างจังหวัดนะคะ
โอ้แต่จะดูเลย
อ๋อมันไม่น่าจะทัน
อุ้ย กี่วันจังหวัดไหน
แต่นั้นเรื่องผิดนะใช่ค่ะติดจากที่ยาค่ะ
ไม่ได้
นี่อะไรสดขาย
กรุงเทพอะ2 วันก็ตกแล้ววันกรุงเทพก็2 วัน เขาอยู่ในเกาะ
เนี่ยใหญ่พอป่ะ
ตอนนี้ก็ถึงขั้นในการชั่งกิโลแล้วนะคะ ซื้อพอกินนะคะทุกคน แค่2 ลูก
2 วัน
4 โลกว่านะคะ
วันหนึ่ง
เนี่ย ประมาณสัก4 โล
ไม่ได้กินเนื้อดี
4 โลไหมเนี่ย
แล้วเนี่ยมีกันมา
อะไรเนี่ย
อายก
อะไรมีทาน
แกให้พี่เขาตีลูกนึง
สามรอบแล้วไม่ได้สักลูก276 นะคะ
สลิมแน่
อ่ะ ไอ้อุ้ม เมื่อกี้กี่โลนะพี่
ไม่ใหม่เลย
นี่ 4 โล 1อ่ะ
492ได้เนาะ4เนาะ จ่ายตังก่อน 492อันนี้สองลูกของแม่
ได้เลย
พี่แกนลูก4 โล 3
ดูแล้ว
516 บาทค่ะ
ขอได้ว่าเป็นพรีเมียมเลย
นี่ อันนี้ กิโลนะอันนี้กิโลนะ
ขา4 โล 3ค่ะ
อ๋อ
516นะคะ
516ค่ะ ขาก็ไม่เห็นเลยพี่มองไม่เห็นอีกแล้วโอ้ย 4 โล 2นี่ไง
ออกหมดเลยนะ
เอาเปิดทำแล้วเอาออกหมดเลย
ครับ ที่มาใหม่นะจากวันอันนี้นิ่มไหมคะ
คะ
นิ่มนะขอดูหน่อย
รู้ว่าทานได้เลย
ความผ่านแล้วเนี่ยแบบว่าอันนั้นแล้วให้เขาผ่านแต่ว่า กรอบนอกนุ่มในได้ไหม
ดิบ
ดิบเหรอ
จีบได้ไหม
กินได้เมื่อไหร่พรุ่งนี้ได้ไหม
ดิบไม่ได้งั้นนะน้องบุ๋ม
พรุ่งนี้
ไม่ได้
มันช่างกิโลออก
พรุ่งนี้กินได้ไหม
ของพี่ที่ว่ายอด516ใช่ไหม
ใช่
4 โล 3
พรุ่งนี้กิน
ลบ 2โล
จีบได้ไหมจีบ
กินไม่ได้
3
ลบ2 โล
เดี๋ยวพรุ่งนี้กินแน่นอนใช่ไหม
3 ไปดูด้วย
แน่นอน
นะ2.3
เท่าไหร่คะ
2.6
ลูกกรอบนอกไม่เลย
276 บาทน้องพี่ไม่เอาใหม่เนาะ
อ่ะค่ะ
เอาก็ได้เอา
จะเอา
ใช่ค่ะ
ไปดูซิไปดู
นี่ก็กินได้นะ
เมื่อกี้ไม่ได้เลยกรอบนอกอ่ะมันดิบเลยอ่ะ ขอลูกประมาณนั้น
ไหนอะลูกถูกใครเก็บยัง
นู่นน่ะอยู่นู่นน่ะเก็บแล้วลูกประมาณนั้นอ่ะมัน
เยี่ยมเนื้ออะไรนะ
กรอบนอกนุ่มในอ่ะ
ใหญ่ป่ะเมื่อกี้ได้ไปใหญ่ไหม
ก็ประมาณนี้แหละ
เอาไหมคะ
เนี่ยเอาคืนลูกนี้ก่อนใช่ไหม
ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคิดใหม่เดี๋ยวงง
264
แม่มาดูดิ
ของใครรุ่นใหม่จะมารับของเลยค่ะ
แม่มา
นั้นลูกใครไหนมา
อันลูกนี้กี่บาท2 โล 1ไม่ใช่ลูกของคนนี้ ช่างใหม่
โอ๊ยรู้จักที่แข็ง
เละไหม
ไหนพี่โอเคไหมกำลังกิน ในหน่อยจ้ะ ได้นะ อ่ะ ต้องของเจ๊เนี่ย
2 โล 240
240
ตั้ง5 กิโลอ่ะแม่
จ้า
ลูกแม่นอนกี่ ของพี่252อันนี้
ได้สแกนได้
เด็กกินไม่ได้ก็ไม่รู้จะไปทำไมเนาะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ไอ้ข้าถือลูก ตรงนี้น่ากิน ตอนนี้ก็ขอจบไลฟ์ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมค่ะ